โอเค ภารกิจที่สองครับ ผมกับ starcraft ภาคหนึ่ง mod สำหรับภาคสองนะครับ ภารกิจที่สองของ Zerg นะฮะ Egression เรายังอยู่ที่ Tarsonis นะครับ ไม่ได้ไปไหนไกล <laughs> หลังจากที่เราเออเรียนรู้วิธีการใช้ Zerg ใช้ unit Zerg เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำลายฐานของ Terran เล็กๆน้อยๆที่มันยังเหลืออยู่ เราจะทำอะไรต่อก็ไม่รู้ เรามาดูกัน
I am well pleased, young Cerebrate, and so long as my prize remains intact, I shall remain pleased. Thus its life and yours shall be made as one. As it prospers, so shall you, for you are part of the swarm. If ever your flesh should fail, that flesh shall be made anew. That is my covenant with all Cerebrates. Now you have grown strong enough to bear the rigors of warp travel with the swarm. Thus we shall make our exit from this blasted world and secure the chrysalis within the hive cluster upon the planet Char.
Remnants of the Protoss fleet still linger within this planet's orbit. They will attempt to block our exodus at every turn.
My brood shall aid you, Cerebrate, should you require assistance.
โอเค ดูรูปนี้อาจจะแยกไม่ออกตัวไหนซาร์ตัวไหนแดกกอสนะฮะ ฟังเสียงเอาแล้วกัน แดกกอสเสียงจะเข้มกว่านะฮะ เสียงซาร์เสียงจะแหบๆหน่อย โอเค ประมาณนี้แหละ เล่นเลย ภารกิจของเราก็คือ เอ่ม พาไอตัวดักแด้นั่นนะฮะ เข้าที่วาร์ปของเรานะฮะ เข้าจุดที่เราจะไปวาร์ป อุ้ย เศษแทงกระเด็น <laughs> ซึ่งตอนนี้มีฐาน Protoss คอยตั้งอยู่นะฮะ ตื้อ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 
Do with my minions as you will, Cerebrate.
ชะ
They will serve you unquestioningly. Go now, and bring swift wrath to all who would oppose the swarm.
โอเคครับ นี่คือ unit ฮีโร่ของ Zerg นะฮะ ชื่อของมันคือ Hunter Killer เหมือน Hydralisk นั่นแหละ เพียงแต่ว่าเลือดเยอะกว่า เลือดเยอะกว่า ยิงแรงกว่า โอเค โอ้โอ้เรามี unit บินแล้วนะฮะ Mutalisk แล้วก็ Scourge เดี๋ยว Scourge เดี๋ยวค่อยนึกเดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันว่ามันคืออะไร โอเค โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เนี่ยดักแด้อยู่ตรงนี้นะฮะเราต้องใช้ตัวโดรนนะฮะเป็นตัวขน โอเคเดี๋ยวเราค่อยขนเรา ไปบุกมันเล่นๆก่อนดีกว่า เชี่ยมันอยู่ไหนวะอ๋อเจอละว้าว นี่ฮะมันดักหน้าเราเลยเนี่ย อ้าว อ้าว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  เพื่ออะไรวะอ่ะ ยิง โอเคถอย โอเคเยี่ยม อ่ะสร้างสร้างเยอะๆว้าว โอเคถอย ถอยเล็กน้อยอ่า ไปสร้างเอ่อ extractor ซะก็ตัวเก็บแก๊สนั่นแหละ โอเคเอ่ม มานี่ ปึ๊บ ยังไม่ได้สร้างแก๊สเลยนะฮะไม่เป็นไร มาละ มาละมาละมาละ อัปเกรด ปั๊บปั๊บ
Spawn more overlords.
อ๋อ Overlord โอเค ได้ โอเคนะฮะเราลุยทำ Protoss ต่อแล้วกันยิง โอเคพังไปละหนึ่งส่วน unit Zerg ไม่มี medic นะฮะดังนั้น รักษาไม่ได้แต่มันจะฟื้นพลังเองได้ นิดๆหน่อยๆ ทีละนิดทีละหน่อยฮะ ดังนั้นถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเดี๋ยวเลือดมันก็เต็ม เช่นเดียวกันกับ สถาน ที่ สิ่งก่อสร้างมันก็จะเลือดเพิ่มได้เองเหมือนกันแต่ว่าช้าหน่อย โอเค เพิ่มแล้วกัน hatchery โอเค เอา Zergling ออกมา ปึ๊บปึ๊บ ผมขอเอาไว้สำหรับสร้าง ฐานป้องกันสักนิดหนึ่งนะฮะ โอเค มาแล้ว อ้าว ตายไปตัวหนึ่งนะฮะ โอเคเป็น Hydralisk ไว้ที่ Hunter Killer นะถ้า Hunter Killer ตายนี่ผมโคตรเสียดายอะ โอเค ปึ๊บ อืม อ๋อใช่ Overlord มา โอเคผมขออัพ Hatchery เป็น Lair ก่อน ซึ่ง Lair นี่ก็เป็น อ่า ฐานแม่ Hatchery นะฮะที่พัฒนาแล้ว นะครับ โอเค มานี่ Evolution Chamber ยังไม่ได้สร้างเลย <laughs> แล้วก็ มี Spire ด้วยนะฮะ เป็นเอ่อ เอาง่ายๆก็คือเป็นฐาน สำหรับ ยูนิตบินนั่นแหละ เออ โอเคเรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็อัพดำดินไปซะนะฮะ อ่าเรียบร้อยแล้ว อัพเอ่ม ตีไก่ก่อนแล้วกัน อ่ะ คราวนี้ผมขอโดรนหนึ่งตัวไว้สลับขนใน นี่หน่อย นั่นแหละ ปั๊บ โอเคอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ได้แล้วยังครับ ได้แล้วนะฮะ แล้วก็สามารถอัพ Overlord เคลื่อนที่เร็วได้นะฮะ เพราะปกติ Overlord จะเคลื่อนที่โคตรช้าเลยนะฮะ ยิ่งเป็นในภาคแรกที่ยิ่งช้ากว่านี้นะฮะ ซึ่งเอิ่ม นั่นนะ รู้สึกว่าเออมันเซ็งเป็นอย่างมาก เวลาที่จับ เวลาที่เราไม่ได้อัพมันแล้วพามันหนีนะฮะ เป็นอะไรแบบ โคตรน่าเซ็งเลย โอเค
Evolution complete.
เราก็พามันมาสร้างซะ โอเค ขอ spire นะฮะ spire spire โอเค สร้างไว้บนนี้ก็ได้นะฮะ เออในภาคแรกนี่ creep มันจะเคลื่อนขึ้นหรือเคลื่อนลง ทางลาดไม่ได้นะฮะแต่ในภาคสองนี่มันทำได้นะ <laughs> ดังนั้นไม่มีปัญหา ขยายได้ง่ายขึ้น วับ โอเคไหนว่าสเกิร์ชไม่เห็นมีเลย ไม่เป็นไร แนะนำไว้เฉยๆแล้วมั้ง <laughs> โอเคผมอัพ Zergling วิ่งเร็ว Hydralisk วิ่งเร็วโอเค แล้วก็ spore sunken โอเคว้าว โอ้โหเพียบเลย Zergling เดี้ยงหมดเลยนะฮะ <laughs> แต่ก็ช่วยกำจัด Zealot ของฝ่ายมันได้เยอะทีเดียว โอเค ต้องอัพเยอะๆหน่อยละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ spire ยังสร้างไม่เสร็จนะยังสร้าง Mutalisk ไม่ได้ไม่เป็นไร อัพตีใกล้ซะ ครับเรามาตรงนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดจะมีฐาน Protoss อยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยๆโอ้โหมันอยู่ข้างบนเลย เอามามามาอยากยิงก็ยิงมา เฉียบไม่แน่จริง ไม่เป็นไรโอเคถอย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 ลุย เยี่ยมนะฮะ โอ้ นี่นะโอ้โห มากันเป็นขบวนเลย เอาไม่เป็นไรลุย โอเคกลับไปฟื้นพลังก่อนไป โอเค Mutalisk ได้แล้ว มันจะขอสร้างสักนิดเดียวก็พอ
Spawn more overlords.
เพราะว่า Mutalisk มันแพงนะฮะ แร่ร้อยแก๊สร้อยนะตัวหนึ่งอะ โอเคครับ อัพโจมตีทางอากาศฮะ อ๋อมีแร่แล้วเราสามารถที่จะอัพไปขั้นสองได้แต่ตอนนี้ยังทำไม่ได้ แต่ตอนนี้แร่กับ แก๊สค่อนข้างน้อยไม่เป็นไร อัพเกาะด้วยอ่ะไป เกาะตัวบินด้วยเกาะตัวบินด้วยเอาไปเลยเอาไปให้หมด Overlord Overlord อันนี้ โอเคครับ Mutalisk อีกสักสองตัว โอเค
Our forces under attack.
เอา เอาเอาเอาสเกลสเกลสเกลสปอร์อันเดียวเอาไม่อยู่แน่นอนนะ แต่ไม่เป็นไรเรามี Hydralisk กับ Hunter Killer เยอะ เน่าเลย Mutalisk มานี่อ่ะ อ้าว Hydralisk มา เอาลอยสัก เออ สองตัวเลยเอา เอา Hydralisk สักตัว Zergling
Spawn more overlords.
โอ้เซ็งจังแมงมันเอา ผมจะเตรียมบุกอยู่แล้วเนี่ย Mutalisk ผมเก็บไว้ก่อนนะฮะเก็บไว้เฝ้าฐาน มันอยู่นี่เลยเออ อ่ะ Mutalisk โอเคทุกคนลุย เอาเอา
Evolution complete.
ลุย โอ้มาเยอะเลยนะเนี่ย โอเคเราถอยนิดนึง ลุย โอเคอยู่ตรงนี้ ดำดินไป ขอ Zergling เพิ่มฮะ โอเคพอละ ความจริงอยากหาแหล่งแร่ใหม่เหมือนกันแต่ว่าผมว่าไม่จำเป็นนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมก็แค่พาไอ้ตัวนี้มาส่งที่ตรงนี้แค่นั้นเอง ไม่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 นานเอ้ยไม่ยาก
Evolution complete.
โอเค ดักกูลที่อยู่ตรงนี้อ๋อมันคงจะลงมาแล้วไม่เป็นไร พังไอ้นี่เลย โอ้ยตายไปตัวละถอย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  ตายไปตัวละ เอาขอ Mutalisk เพิ่มนะฮะ โอเคมานี่ ทุกคนลุก แล้วก็ลุย เออ มันอยู่ข้างบนใช่ไหมเนี่ย งั้นเรามาตรงนี้ ยิงมัน โอ้โหเพียบเลย จะไหวไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเยอะเหลือเกิน เฮ้ย ข้างหลังอีกเหรอ เฮ้ย ชิบเป่งละ ไอ ตัวหนอน Hunter Killer เหลือกี่ตัว หกตัวนะฮะ ยังเหมือนเดิม ยังเท่าเดิมอยู่ แต่ Hydralisk ตายไปเยอะเลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ผมเพิ่มกองทัพภาคภาคอากาศแล้วกัน ปั๊บปั๊บปั๊บ
Our forces are under attack.
ฮัลโหลอ้าว เออเราเสีย Hunter Killer ไป ตัวหนึ่งละ ไม่เป็นไรเรา
Evolution complete.
นี่อยู่อ่ะ แร่เรายังพอมีเหลือนะฮะ ไม่เป็นไร ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ผมบอกแล้วว่า mod นี้มันจะยากกว่าปกติ นั่นแหละ พังเลย โอ้ ฐานมันนี่ โอเค เราถอย เราถอยนะฮะ อ่ะ ให้มันตามมาเอง เกียร์เรา Hunter Killer เก็บไว้ เราบุกแค่นี้พอ โอ้โห มันมันเยอะจังวะ เคลียร์เราถอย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  เราไม่ต้องเอา Zergling บุกละ เอาแต่ Hydralisk ไปเลยอ่ะ จะอัพขั้นสองเลยดีไหมแร่ไม่ค่อยมีละ ไม่เป็นไร ถนอมไม่ดีกว่า โอ้โอ้โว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 ้จะไกลตัวนี้ก่อน เยี่ยม เอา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 อ่ะ ตามมา ตามมา อ่ะไปซะละ อ่าอยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ โอเค โอเคนะ เราลุยด้วยประมาณเท่านี้ก่อน ยิง โห ทำไมมันเยอะตลอดเลยวะ ฮะฮะฮะ ยิงมัน นั่นแหละ โอเคอยู่ตรงนี้ก่อน โอเค พอได้อยู่พอได้อยู่ จะมีมันมีไหม ไม่มีฮะ โอเค ที่เราจะทำก็คือเฝ้าครับ เฝ้าเฝ้าตรงนี้เลย ไอตัวโดรนมา ขนมา สิ่งที่ผมจะทำก็คือให้ฮันฮันโอ้ย ก็จะพูดว่าให้ Hunter Killer คุ้มครองไปนะฮะ โอเค เอ่อไม่ต้อง ว้าว scout scout อีกแล้ว โอเคยิง โอเคถอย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 โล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  จัดการมัน เยี่ยม โอเคขนมาเลยขนมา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  เข้ามาเข้านี่มาเข้านี่ มึงไม่ต้องไปขวางมานี่ Hunter Killer มึงด้วยโอเค
Prepare yourself, Cerebrate. Your first jump through warp space could be unsettling.
แวบ เย่ชนะแล้วนะฮะ ก็ คราวนี้เราก็ ย้ายจาก Tarsonis มาอยู่ที่ชานะครับผม นะแล้วเราจะทำอะไรต่อไปที่ชาล่ะครับ ก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ